เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันนี้ที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายณัฐวัฒน์เลืองชัยโชค อุปนายกสมาคมกีฬาจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนางสาวสายทองจิตสว่าง ผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี ได้นำทัพนักกีฬาเยาวชนจังหวัดจันทบุรี พร้อมผู้ควบคุมทีม และเจ้าหน้าที่ร่วมรับฟังโอวาทจากนายเกียงเดชเข็มทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ภูเก็ตเกมในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยในรายการนี้มีทัพนักกีฬาชายผ่านการคัดเลือกทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน นักกีฬาหญิง เจ็ดสิบเอ็ด คน และผู้ควบคุมทีม สามสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน ร่วมชิงชัยทั้งสิ้น สิบสาม ชนิดกีฬา ประกอบด้วย กรีฑา คริกเก็ต บาสเกตบอล ปันจักสีลัต เปตอง มวยสากลสมัครเล่น ยิงปืน ยูโด วอลเลย์บอลชายหาด วูซู สนุกเกอร์ หมากล้อม และมวยไทยสมัครเล่น พร้อมทั้งได้จัดพิธีมอบเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่าย คนละ สองพัน บาท ผู้ควบคุมทีม สองพันห้าร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ให้แก่ชมรมกีฬาต่างๆ ที่เข้าร่วมการแข่งขัน ทั้งสิ้น สิบสาม ชมรมกีฬา ขณะที่นายเกียงเดชเข็มทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้กล่าวเน้นย้ำให้กับนักกีฬาจันทบุรี ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา
ก็ขอให้เขาตั้งใจแข่งขันฮะด้วยความมั่นใจนะครับเราก็ฟิตซ้อมพอสมควร ก็เต็มที่ไปสู้เขาเพราะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตซึ่งนักกีฬาเหล่านี้เขาเป็นมนุษย์พิเศษอยู่แล้วเขาแข็งแรงเขาเก่ง สมองดีว่องไวอะไรต่างๆแล้วก็โค้ชเราดีอยู่แล้วเพราะนั้นก็ให้เขามั่นใจสู้เต็มที่นะครับ ชนะนี่เราก็อยากได้นะครับแต่ถ้าจำเป็นต้องแพ้ก็ต้องแพ้แต่แพ้แบบต้องเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจหลายกีฬาเช่นวูซูยิงปืนมวยสากล นะครับ พวกนี้เรามั่นใจแต่ยูโดด้วยนะครับแล้วก็มวยสากล สนุกเกอร์ แล้วก็กีฬานี่เราส่งไปทุกอย่าง เราต้องการให้เป็นตัวอย่างนะครับเด็กที่มาเล่นขนาดเป็นตัวแทนภาคนี่เขาถือว่าสุดยอดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราพอใจแล้วนะครับแต่การไปแข่งระดับเขตเนี่ยเป็นเป็นอีกอีกชั้นหนึ่งซึ่งเราก็มั่นใจว่าจะสร้างความมั่นใจเขาสร้างประสบการณ์ที่ดีและที่สำคัญก็คือเขาอาจจะเป็นตัวแทน ของจังหวัดจันทร์ของชาติในอนาคตได้ครับ
สำหรับกีฬาที่เป็นความหวังของจังหวัดจันทบุรี ที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ ทางผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรี มั่นใจในภาพรวม นักกีฬาน่าจะคว้ามาได้ไม่น้อยกว่า สิบห้า เหรียญทอง ส่วนชมรมกีฬาที่กอบโกยเหรียญรางวัลได้มากทุกครั้งในทุกรายการที่ผ่านมา ก็คงหนีไม่พ้นชมรมกีฬาวูซู มวยสากลสมัครเล่น ยิงปืน ยูโด และสนุกเกอร์ ที่ยังครองความเป็นเจ้าเหรียญทองของจังหวัดจันทบุรี โดยนายสุกิจสิริชัยนันทา นายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิตรในฐานะประธานชมรมกีฬาวูซูจันทบุรี ได้กล่าวถึงความพร้อมของชมรมว่า ในรายการนี้ทัพนักกีฬามีความพร้อมสูง เนื่องจากได้ผ่านรายการใหญ่ๆมาแล้วหลายครั้ง พร้อมคาดหวังชมรมวูซูจันทบุรี กวาดเหรียญทองมาไม่น้อยกว่า สิบ เหรียญทองอย่างแน่นอน
ครับสำหรับกีฬาวูซูนะครับในครั้งนี้นะครับที่จะเดินทางไปแข่งขัน เยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด จังหวัดภูเก็ตนะครับ ในครั้งนี้ก็ทางวูซูนั้นจังหวัดจันทบุรีเรา วันนี้ได้มีนักกีฬาที่ส่งเข้าคัดภาคนะครับ สิบสี่ จังหวัดของเราได้ ทั้งหมดจันทบุรีเนี่ยสามสิบเอ็ดคน นะครับซึ่งวันนี้ นักกีฬาของเราได้การคัดมากที่สุดนะครับในการคาดหวังเหรียญทองที่ภูเก็ตเกมเยาวชนแห่งชาติในครั้งที่ ยี่สิบแปด นี้ ทางเรามีความคาดหวังนะครับว่า จะมีโอกาส ได้ประมาณ สิบ เหรียญทองนะครับเพราะครั้งที่แล้วที่แข่งขันที่ ขอนแก่นนะครับอันนั้นเป็นกีฬาแห่งชาติ อันนั้นนักกีฬาของเราส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนซึ่งไปแข่งกับทางส่วนของประชาชน เราก็ยังสามารถชนะแล้วก็นำเหรียญทองกลับสู่จันทบุรีได้ถึงเจ็ดเหรียญ วันนี้เป็นการแข่งขันระดับเยาวชนนะครับซึ่งเรามีความหวังและมีโอกาส สูงทีเดียวที่เราจะ ได้เหรียญทองเพิ่มจากเจ็ดเป็นสิบเหรียญ
ขณะที่กีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ห่างหายจากแวดวงกีฬาเยาวชนแห่งชาติไปอย่างยาวนาน อย่างทีมบาสเกตบอลจันทบุรี ในปีนี้ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถทะลุเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติภูเก็ตเกมได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี หลังจากที่ผ่านการตัดตัวณจังหวัดจันทบุรีเมื่อปลายปีที่ผ่านมา โดยประธานชมรมบาสเกตบอลจันทบุรียังคาดหวังลึกๆว่าทีมบาสจันทบุรีจะสามารถคว้าเหรียญได้เหรียญหนึ่งกลับมาฝากชาวจันทบุรี
ครับก็ในรอบ สามสิบ ปีนะฮะมากีฬาเป็นทีมนะแล้วก็บาสนี่ก็เป็นกีฬายอดนิยมประเภทหนึ่ง นะครับซึ่งจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเรามีนักกีฬาบาส เด็กเนี่ยเริ่มเล่นบาสตั้งแต่เล็กๆเนี่ยนะฮะก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะ ของของชมรมบาสผมก็มีความภูมิใจนะฮะที่เรา ได้ มีนักกีฬาเป็นตัวแทนของจังหวัดจันทบุรีไปร่วมแข่งขันซึ่งว่างเว้นไปนานถึงสามสิบปีครับชุดนี้นะฮะ ตั้งแต่ ในรอบของการเลือกภาคเนี่ยแล้วก็ ไม่ได้หวังอะไรมากเลยเนื่องจากนักกีฬาเราเนี่ยชุด หลักๆนักกีฬาเป็นเด็กรุ่นที่เพิ่งได้แชมป์นักเรียนนะฮะรุ่นสิบห้าปี นะฮะซึ่งรุ่นสิบห้าปี ถ้าเรื่องของกีฬาเยาวชนเนี่ยไม่เกินสิบเจ็ดปีเด็กเราจะมีความเป็นรองเรื่อง รูปร่างนะฮะเรียกกระดูกนะฮะตัวจะเล็กกว่าเพราะว่าต้องไปสู้กับ นักกีฬาเต็มรุ่นของจังหวัดอื่น ก็บาสเกตบอลหญิงเนี่ยแชมป์เก่านครปฐม เป็นชุด นักเรียนไทย นักเรียนไทยเลย นะฮะลองมาก็อ่างทองนะครับ แล้วก็ เราบังเอิญเรามาอยู่ในสายที่เราเคยเจอเข้ามาแล้วนะฮะสายเราก็จะไปอยู่กับสายของนนทบุรีกับโคราชซึ่งเราเคย เคยแข่งขันมาแล้วซึ่ง ก็เคยแพ้มานะฮะแต่ก็ยังดีกว่าอีกสายหนึ่งที่มีนครปฐม นะตัวเต็งแชมป์กับอ่างทองนะฮะตัวเต็งเหรียญเลยเนี่ยนะ ก็ยังยังมีความหวังนะฮะแต่คือเด็กชุดนี้เราจะโชคดีตรงที่ว่าในปีหน้าเนี่ย เด็กเกือบทั้งทีมเนี่ยเราสามารถเล่นในปีต่อไปได้ อ่าเพราะนั้นในปีต่อไปเนี่ยเราก็ ก็จะโชคดีเด็กก็จะได้มีโอกาสที่ไปสัมผัสเกมตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ เป็นผลดีครับ
จากนั้นมาต่อกันที่พิธีจับสลากแบ่งสายการแข่งขันฟุตบอล ห้า คนในศึกสตรีทซ็อกเกอร์ต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องประชุมศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีในช่วงบ่ายวันนี้โดยมีนางสาวสายทองจิตสว่างผู้อำนวยการศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการประชุมและร่วมจับสลากแบ่งสายโดยมีนักเตะท้องถิ่นของจังหวัดจันทบุรีร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ทีมแบ่งออกเป็น สาม เขต เขตที่หนึ่งมีจำนวน หก ทีม เขตที่สองมีจำนวน แปด ทีม และเขตที่สามมีจำนวน เก้า ทีม และจะทำการแข่งขันเพียงวันเดียวในระบบแพ้คัดออกในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ณ สนามบินท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ชิงเงินรางวัลสูงสุด สามหมื่น บาท พร้อมได้สิทธิ์ไปแข่งขันต่อในระดับภาคณจังหวัดนครราชสีมา สำหรับการแข่งขันรายการนี้ใช้ระบบการแข่งขันแบบครึ่งละ สิบ นาที ทีมละ ห้า คน โดยใช้สนามการแข่งขันขนาด ยี่สิบ เมตรคูณ สี่สิบ เมตร จึงสร้างความตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้น ก็ขอเชิญชวนแฟนบอลสนามเล็กร่วมชมการแข่งขันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป